สวัสดีครับ ผมโดมหนุ่มใต้เยอรมันนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องหาอะไรทำซะหน่อย ไปหาแม่ดีกว่า เอาง่ายๆเลย แต่ก่อนจะไปหาแม่นะครับ เดี๋ยวผมไปหาพ่อผมก่อน ผมก็ไม่รู้นะว่าพ่อผมอยู่หรือเปล่า ที่โรงรถของเขา มีอะไรบ้าง ที่น่าดูนะครับ แอบอะไรบ้าง รถอะซื้อมาตั้งเยอะตั้งแยะขับได้หรือเปล่า เราไปดูเลยดีกว่า ไป
นี่ผมก็มาถึง การาเช่ของป๊าป๊าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างกุญแจก็ได้แล้วมา โอ้นี่เป็นคาเวเคเฟอร์นะครับ อันนี้เลยครับ เอามาดูเลยครับ โอ้โหแทรกเตอร์รุ่นนี้ แบบนี้เคยขับมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังวิ่งอยู่นะครับวิ่งได้อยู่ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงอีก การาเช่ของป๊าป้าอีกอันนึงนะครับ โรงเก็บรถของป๊าป้าที่2เดี๋ยวก็มาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง นี่คือเจ้าเบนซ์นะครับ เบายา1960นะครับ ก็จะเป็นอีกคันหนึ่ง เป็นอะไรไว้อะไรแต่มันวิ่งนะครับโมโตวิ่งดีทุกอย่างวิ่งดีนะครับเบาะเบอะสวยงามมากเดี๋ยวมาดูเลยครับ เบาะใช้ได้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เสร็จจากนี้นะครับ มาดูครับ VW Käfer นะครับเปายา1960 นะครับเป็นรถที่ถ้าเสร็จมาเรียบร้อย restaurieren เรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาราคาแพงมากเลยนะครับสองคันนี้คือว่า wertvoll เลยนะครับถือว่า สุดยอดของ VW แล้วที่หายากมากที่สุดเพราะว่ามาจาก Made in Germany เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับก็จะเป็น Cabrio นะครับคือว่าเปิดได้หลังคานะครับ นี่คือคันหนึ่งนะครับของ VW Käfer ที่จะบูรณะมันขึ้นมา มาดูนะครับ นี่นะครับ รถของป๊า Mercedes Baujahr 1963 หรือ 1960 ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวให้ป๊าออกไปข้างนอกดูว่าเป็นยังไง สวยงามมากครับ นี่คือกังนะครับ คือใช้กับมือนะครับ เบาะเอาออกไปแล้วทำเบาะใหม่นะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวให้ป๊าออกไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถมันจะติดหรือเปล่า กำลังสตาร์ทก่อน ตอนนี้กำลังเอา Mercedes ออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดหรือเปล่า เสียงเหมือนจะไปไม่รอดนะครับ โอ้ติดได้ไงครับเนี่ย โอ้ใช้ได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ป๊าเอารถออกมาหน่อยนะครับ โหมากันแล้วครับ พ่อผมเลยครับ ลงมือด้วยตัวเอง ติดแล้วครับ สรุป ควันปุ๋ยกระโจงกระจายเลยนะครับ สายสั้น เขาไปแล้ว โอ้โหที่สุดก็ติดแล้วนะครับ โอ้โห มาอย่างแรง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขับดูเจ้าตัวนี้ เปายา19 ลองดูว่าผมจะวิ่งได้หรือเปล่าไป ติดครับติด
Subscribe, like, and share.